จะให้เป็นแหล่งที่พี่น้องจะได้มาขอโศกขอลาภตลอดไป ให้ผ่านพ้นวิกฤตความจนเนาะ
ครับ
เข้าสู่ภาวะความรวย
และตอนนี้ก็มารอ นะอาจารย์ ปู่เทพนะครับ ก็ จะเอาหวยให้ขอหวยนะมามาถึงแล้วก็ต้องมีการขอหวยก่อนนะครับ เพื่อที่จะ หลายๆคนจ้องรอคอยนะครับ รอคอยเพราะว่างวดที่แล้วก็คือเข้ามาสองงวด แต่ว่างวดนี้ก็เอาก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันก่อน ว่าจะมีอีกวันหนึ่งใกล้ๆก็จะเอาอีกนะครับ เพราะว่า วันนี้ถือโอกาสมานะครับ ก็ มาดูวันรูปมาคลำที่กับไหเขาเรียกว่า ไหโบราณไหเก่าแก่ที่ขุดพบหรือว่ายังไงอาจารย์ ไหนี่ขุดพบมาหรือว่าไง
ขุดพบในลุ่มน้ำห้วยทับทัน
อ๋อขุดพบในลุ่มน้ำเลย
ครับ
นะครับ
น่าจะ หลายร้อยปีอยู่
อืม
ประเมินเอาไม่ได้นะว่ามันจะมีอยู่สี่หูนะ
อืม
สภาพยังสมบูรณ์สวยกิ๊กเลย
ครับ
ครับ เหมาะแก่การเก็บเอาไว้ สวยๆเอาไว้ให้ชนรุ่นหลาน ได้ศึกษาได้ดู
อืม ครับ
หากแม้นพี่น้องอยากจะดู ก็เอามาดูได้ของเก่าที่นี่นะครับ
อืม ครับ
นะครับหากแม้นบุญมีเทพสถานปู่เทพตรงนี้ อาจจะได้สร้างวังพญานาคนะ
อืม
จะให้ทุกๆงวดจนกว่าปู่เทพจะมรณาจะตาย
อืม
หากแม้นมีกลุ่ม พี่น้อง ยูทูบเบอร์นะครับพี่นิว
ครับ ครับ
สุรินทร์ไทยแลนด์ได้มาถ่ายทำจะออกให้ทุกงวด
อืม
เข้าไม่เข้า อย่าว่าอย่าว่ากันนะครับอยู่ที่สะพานบุญ
ครับ
นะครับ อยู่ที่สะพานบุญถ้าออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตรงนี้นะครับปู่ไม่เคยเรียกร้องเอาตังค์พี่น้องแม้แต่บาทหนึ่งนะครับบาทเดียวหากแม้นพี่น้องที่อยากจะช่วยสร้าง วังพญานาคกับปู่ นะครับก็แวะเวียนเข้ามาได้นะครับปู่กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ
อืม งวดที่ผ่านมาก็เฉียดไปแต้มเดียว
สองสาม
ให้สองสามออกสองสอง สามครั้งที่ผมมาหา ปู่เทพครั้งแรกก็คือว่าถูก ครั้งสองถือว่าถูกนะครับ ครั้งที่สามก็พลาดไปแต้มหนึ่งครับ ก็มารอดูว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่เนี่ย จะมีอะไรเด็ดๆ มีอะไร โดนใจนะครับ กับท่านผู้ชมนะครับว่า จะได้เลขอะไรกันครับ เดี๋ยวมารอติดตามแล้วก็มาดูว่าปู่เทพจะเขียนเลขอะไรให้ครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะผมจะขอให้ปู่เทพใช้สมาธิก่อนนะครับ
ครับ น้ำแก้วเล่นลังลงมา สามพันคนกินพอมีปกหกพันคนกินพอมีเสียง เกียนอิ่มดาวนำพอแก้วพอ สามมาแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ สักครู่สักครู่ อเพชนา พหูชนา คุณมาถ่ายตรงนี้ก่อนให้คุณ เอฟ ซี จะได้เห็นเหมือนเหมือน
ตรงนี้ ว่า เอฟ ซี จะเห็นเหมือนกันไหม นะครับ ตอนนี้ยังไม่พูดนะ เดี๋ยวให้ปู่เขียนทีเดียวเลยนะว่า ปู่เห็นเป็นเลขอะไรนะครับ
ตอนเห็นสามตัวหรือเห็นสองตัว
ผมยังไม่เห็นเลยครับ ปู่เห็นกี่ตัวละ
เห็นสองตัว
เห็นสองตัว ผมยังไม่เห็นเลย
สองตัวก็เอาเนาะ
เอาสองตัวก็เอาไปก่อน
ใกล้วันค่อยเอาใหม่นะหรือว่ายังไง
อ่า เอาสองตัวก่อน
ครับเอาสองตัวไปก่อนครับ
เดี๋ยว ใกล้วันก็มาเอาเพิ่ม
ให้พี่น้องได้ไปซื้อรัฐบาลก่อน
อืม
ครับ
เพื่อซื้อไว้ก่อน หาซื้อไว้ก่อน
ครับ
หาซื้อไว้ก่อน อืม นะครับ เห็นเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ สองห้านี่เองนะครับ สองห้านี่เอง อ่า เดี๋ยวขอดูตรงจุดที่ปู่บอกว่าปู่เห็นนะครับ ให้ปู่ชี้นะครับ ให้กับ อ่า หลายๆคน หลายๆท่านอาจจะมองนะครับ เห็นเหมือนปู่หรือไม่นะครับ ตรงจุดที่ปู่เห็นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอมานั่งข้างๆนะครับ ขอมานั่งข้างๆก่อนนะครับ ปู่เห็นอยู่แถวนี้
นี่ไงสองนี่ไงห้า
สองห้า
ใช่
อืม ตัวใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่สวย
ตัวใหญ่อ่า ออกดำๆใช่ไหม
ครับ
เลขสองกับเลขห้าตัวใหญ่ออกดำๆนะครับตัวใหญ่ออกดำๆนะครับที่อยู่ข้างในนะครับ
นี่ครับ
เห็นเป็นสองห้านะครับเห็นสองห้านะครับ ปู่บอกว่าสองห้านะครับ
โอเค
นะครับใครเห็นเป็นเลขอะไรก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับวันนี้เรามาที่ อ่า
ทิพสถานปู่เทพ
ทิพสถานปู่เทพนะครับทิพสถานปู่เทพนะครับวันนี้ครับปู่ก็ให้ก่อนนะครับเอาไปซื้อก่อน เอาไปหาซื้อหาจองกันไว้ก่อนเนาะ
วันที่เท่าไหร่จะบอกอีกเอา
เดี๋ยววันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมากันอีกทีหนึ่งนะครับ
นัดเลยวันที่เท่าไหร่
นะครับ เดี๋ยวเอาวันจันทร์ อีกทีหนึ่งเรามาเอาเลขเพิ่มนะเพิ่มเพราะว่า วันวันอาทิตย์เป็นวันพระเราติดงานวันจันทร์
วันจันทร์ ช่วงเวลา
ช่วงเวลาเดี๋ยวเราก็มาเอากันอีกทีหนึ่งนะครับ
จะได้ชี้แจงให้พี่น้องได้รู้กัน
ช่วงเวลาตอนนั้นช่วงเช้าแหละ
เช้า ช่วงเช้าเนาะ
เอาช่วงเช้า ช่วงเช้าก็ประมาณเนี้ยนะครับประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมง หรือบ่าย นะนะครับวันนั้น อืม
จะได้ม้วนไว้ ยังไงก็
วันเดี๋ยววันจันทร์เราก็มานะครับวันนี้ที่เรามาก็คือมาดูการ รักษานะครับเขาเรียกว่า เขาบอกตัวเขาเองคือเขาโดนของแต่ว่าเวลามาถึงที่นี่ปู่ได้ดูได้เช็คดูแล้วก็คือเขาไม่ได้โดนของนะครับ
โดนของ ครับ ก็ติดยา
ไม่ได้โดนของก็คือเขามีอาการเกี่ยวกับพวก
ภาวะจิต
สารเสพติดนะพวกสารเสพติดนะครับก็
ครับ
เดี๋ยวก็ให้เขาไป จัดการกันเอาเองนะครับจัดการกับเองที่เหลือเราก็คือเราช่วยได้แค่นี้นะครับในการแนะนำได้แล้วนะครับเอาวันนี้ก็ขอบคุณปู่เทพนะทิพสถานปู่เทพนะครับที่บ้าน
บำบัด ครับ แนะนำได้แค่นี้ กะทิ
กะทิตำบล
ปราสาท
ปราสาทตำบลอำเภอ
ห้วย
ห้วยทับทันนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ที่นี่ถ้าใครสนใจที่อยากจะ เข้ามาหาปู่สามารถขอเบอร์โทรปู่หรือว่าโทรมาทางเบอร์โทรปู่ได้นะครับอ่าปู่เบอร์โทรอะไรนะครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดห้า สามแปดหนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ
ขออีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดห้า สามแปดหนึ่ง เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เดี๋ยวผมจะเขียนให้
อ่ะนี่นะครับก็จะเป็น เบอร์โทรของปู่นะครับ อันนี้เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เลข ศูนย์ ศูนย์ นี่ผมก็ชื่นชอบ มากเป็นพิเศษนะครับงวดนี้ อ่านะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณ ปู่เทพหรืออาจารย์กานะครับ วันนี้ก็ที่เปิดสำนักให้เรามีโอกาสได้เข้ามา
เยี่ยมเยียน
ถ่ายทำและเยี่ยมเยียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ลองมาติดตามชมนะครับว่าวันที่ ยี่สิบเก้า วันจันทร์นะครับ เราจะได้ตัวเลขอะไรเพิ่มเติมนะวันนี้ก็ sample ไปก่อนนะครับกับเลข สองห้า เลขสวยงาม เลขน่าสนใจ เลขน่าลงทุนนะครับ ก็ลองไปหาจัดซื้อกันเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวใกล้ถึงวัน เดี๋ยวท่านจะหาซื้อไม่ได้เนาะนะครับก็ลองหาเก็บไว้ก่อนเป็นแค่แนวทางเนาะ
เมียน ครับมาแรงนะครับเนี่ยตรงนี้มาแรงนะครับนี่ขึ้นแล้วเนี่ย
ถูกผิด อ่า นะครับ อ่า
ครับ
นะครับ
จะอั้นด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
อืมนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
สาธุสาธุครับ เฮงๆรวยๆครับ